ขั้นตอนในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะหรือว่าไอเที่ยวปันสุขนั่นเนาะก็ขั้นแรกนะคะเข้ามาที่ เว็บนี้ค่ะ www.raotieowduaykan.com นะคะพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยค่ะแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะมันจะมีนี่สีแดงกับสีน้ำเงินนะสีแดงนี่สำหรับประชาชนนะคะสีน้ำเงินนี่ก็สำหรับเจ้าของร้านค้าโรงแรมทั้งหลายเนาะเราเป็นประชาชนก็สีแดงค่ะคลิกเข้าไปลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชนค่ะ เรียบร้อยแล้วมันก็จะโผล่มาหน้านี้เนาะ นี่นะคะตั๋วเครื่องบินมันยังกดไม่ได้พลอยคิดว่ามันน่าจะต้องจองไอ้ท่องเที่ยวก่อนนะถึงจองตั๋วเครื่องบินได้ ตรงนี้ค่ะปุ่มแดงๆที่มันเด่นเด่นเนี่ยนะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ท่องเที่ยวค่ะ คลิกไปปุ๊บมันก็จะโผล่มาหน้านี้นะคะหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ยาวมากจะอ่านเองเด้อเข้ามาอ่านนะคะอ่าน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 ไป ยาวมาก ถ้าอ่านจบปุ๊บนี่มีปุ่มนี้นะคะ กดคลิกไปค่ะกดให้ขึ้นเครื่องหมายถูกนี่นะ ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น แล้วก็กดยืนยันค่ะแล้วมันก็จะโผล่มานี้ ลงทะเบียนโครงการค่ะก็จะมีให้กรอกข้อมูลนะคะ ไม่มากเท่าไหร่นะ ก็กรอกให้ครบนะคะก็มีนี่ค่ะพวกชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเลขหลังบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลเนาะก็กรอกให้ครบไปนะคะ กรอกครบแล้วก็กดลงทะเบียนนะคะ หลังจากที่กดลงทะเบียนเมื่อกี้แล้วนะคะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้อีกรอบเนาะจะมีข้อมูลเราขึ้นมาปึ๊บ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 แล้วมันจะมีให้กดยืนยันนะคะเราก็กดยืนยันไปนะคะ หมุนนานเหลือเกิน <laughs> เว็บจะล่มไหมเนี่ย <laughs> แล้วมันก็จะมีให้ใส่รหัส OTP นะคะเด้งขึ้นมาแล้วก็ใส่รหัส OTP ที่มันจะส่งเข้าเบอร์โทรศัพท์ในที่เราใส่กรอกไว้ในข้อมูลเมื่อกี้นะคะ แล้วกดยืนยัน OTP เนาะ ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วโปรดรอ SMS เพื่อยืนยันผลลงทะเบียนอีกครั้งตกลง อันนี้คือเป็นอันเสร็จพิธีแล้วใช่ไหมหลังจากที่ถ้าเราได้ SMS แจ้งผลลงทะเบียนถ้ามันสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือขั้นตอนต่อไปแล้วก็ไปโหลดแอปเป๋าตังนะคะ ดาวน์โหลดติดตั้งและยืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังนะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ก็คือจองห้องพักกับโรงแรมพร้อมชำระเงินส่วนประชาชน60%ผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมหรือโทรสำรองห้องพักกับเจ้าหน้าที่โรงแรมหรือ online Travel Agent ที่เข้าร่วมโครงการอ๋อ ก็คืออันนี้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนนะ พอได้ SMS แจ้งผล ถ้ามันสำเร็จปุ๊บ ก็คือไปโหลดแอปเป๋าตังใช่ไหม แล้วก็คราวนี้ก็เข้ามาจองโรงแรมนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะ ขั้นตอนที่ 5 คือ ได้รับ voucher สำหรับเช็คอินโรงแรม ขั้นตอนที่ 6 จองตั๋วเครื่องบินตามช่องทางปกติ และชำระเงินเต็มจำนวนกรณีเดินทางโดยเครื่องบิน ถ้าใครที่แบบจะไปจังหวัดที่มันต้องใช้เครื่องบินได้ก็ค่อยมาจองอีกทีนะคะ เรารู้สึกว่าเราต้องจ่ายเต็มก่อนนะ แล้วก็เหมือน พอถ้าเราไปบินจริงๆปุ๊บ เหมือนเขาจะโอน ส่วนลดอะคืนกลับมาในแอปเป๋าตังนะ ถ้าพลอยเข้าใจไม่ผิดนะ 7 เช็คอินเข้าที่พักตามวันที่กำหนด ในระหว่างการเข้าพักจะได้รับคูปองอาหารท่องเที่ยวเป็นรายวันสำหรับใช้จ่ายในร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการ 8 เช็คเอาท์ 9 เข้ามาที่เว็บเนี้ยเว็บเดิมเนี่ยเราเที่ยวด้วยกัน.com เพื่อกรอกข้อมูลสำหรับใช้สิทธิ์ค่าตั๋วเครื่องบิน กรณีเดินทางในเครื่องบิน อ๋อ ถ้าเกิดหลังจากบินไปปุ๊บใช่ไหม แล้วเราก็ต้องกลับมาที่เว็บนี้อีกนะคะ แล้วก็มากรอกข้อมูล มันน่าจะให้ใส่ว่าแบบบิน flight ไหนอะไรยังไงนะพลอยคิดว่างั้นนะ 10 รับเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินตามเงื่อนไข กรณีบินโดยเครื่องบินลงทะเบียนใช้สิทธิ์และปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการจะ จบเป็นอันจบนะ มันมีข้อมูลอยู่ในเว็บนี่บอกอยู่นะคะ เนี่ย มีนี่บอกด้วยเนี่ย วิธีการใช้แอปเป๋าตังนะ มีแต่วิธีติดตั้งแอป วิธียืนยันตัวตน แล้วจองที่พักอะจองโรงแรมที่พัก นี่การลงทะเบียนใช้สิทธิ์ตั๋วเครื่องบิน การเช็คอินและรับคูปองท่องเที่ยว การใช้คูปองท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ มันก็จะมีข้อมูลอยู่ในนี้หมดเลยเนาะ ใครสนใจอะไรยังไงก็มาหาอ่านดูนะคะ เดี๋ยวพลอยแปะลิงก์นี้ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ละกันเนาะ ให้เพื่อนๆคลิกมาลองอ่านดูเองนะคะ